สวัสดีค่ะวันนี้แอมก็มีรถมารีวิวนะคะ แล้วก็มานำเสนอนะคะสำหรับเจ้า Honda Civic สีดำคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวแอมพามาดูนะคะ รอบนอก คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กแต่งสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในค่ะ อ่ะ ส่วนด้านในนะคะก็จะตัดด้วย แต่งด้วยอ่าชุดเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยมากด้านในกว้างนะคะ ภายในสะอาดนะคะ เหมือนได้มือหนึ่งไปเลยนะคะ ส่วนเบาะฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะคันนี้เป็นสีดำเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคัน สเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านล่างมีสปอยเลอร์เอ่อด้านบนนะคะ มีสปอยเลอร์ให้นะคะ ติดบางๆก็คือสวยนะคะ คือโดยรวมคันนี้คือ คือโดยรวมนะคะรถคันนี้สภาพดีมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้ Civic นะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะดุดันแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาแอมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าก็จะมารีวิวรถให้ชมอีกนะคะ